กราบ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 สวัสดีทุกคนครับผม NEGIKILEN ฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโมเมะ EP ที่ 3 นั่นเองครับผมโหหลังจากห่างหายไปนานนะฮะสำหรับโมเมะนะครับใน EP แรกก็เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ EP ที่2กุเลละกันนะครับแล้วก็ใน EP นี้ไม่ทำโมเมะไม่ได้นะครับแต่ว่าคลิปเมื่อวาน ที่เป็นข่าวลือดาบพิฆาตอสูร ทำไมไม่ทำใส่โมเมะวะลืมครับลืมรายการนี้ไปแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ EP ที่ 3 นี้นะฮะเราจะมาพูดถึงแอนิเมะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะฮะมีภาพเป็นวิดีโอปล่อยออกมาแอนิเมะบาสในตำนานที่มีชื่อว่า Slam Dunk นั่นเองครับ ก็อย่างที่บอกครับมีคลิปวิดีโอนะฮะที่เปิดตัวออกมานะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะที่จริงๆแล้วก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเป็นภาพที่แบบไม่ใช่แอนิเมชันด้วยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันสร้างความ hype นะฮะสร้างความแบบโอ้โห peak สุดๆนะฮะสำหรับแฟนๆที่รุ่นเดียวกับผมนะฮะอายุตั้งแต่แบบ30 up ขึ้นไปนะครับผมก็จะ peak มากๆนะฮะสำหรับการ์ตูนบาสในเรื่องของ Slam Dunk เนี่ยเพราะว่านะฮะเขามีการประกาศออกมาแล้วว่า Slam Dunk นะครับจะมีภาค The Movie ในปี 2022 นั่นเองครับผมและ Slam Dunk ทำไมมัน peak ถึงขนาดนี้นะครับและสำหรับน้องๆเด็กๆนะครับในยุคนี้นะฮะถ้าไม่รู้จัก Slam Dunk เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า Slam Dunk ทำไมถึงเป็นการ์ตูนบาสในตำนานครับก่อนที่ไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนนะฮะว่าเรื่องย่อของ Slam Dunk จริงๆคืออะไรนะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Slam Dunk เป็นการ์ตูนเก่ามากนะครับก็เข้าฉายเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช 2536 คือจริงๆการเขียนจริงๆอ่ะมันปี 33 นี่ 64 ก็ 31 ปีแล้วนะทุกคนแต่ว่าถ้ามันเป็นในเวอร์ชันแอนิเมะเนี่ยก็จะในปี 36 โห เก่ามากอะทุกคน 31 ปีผม 4 ขวบเองอะทุกคนแต่ว่าในช่วงที่ผมเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็ได้ดู Slam Dunk ทางช่อง 9 แล้วนะครับก็จะมีน้าต่อยที่พากย์เป็นตัวละครพระเอกนั่นเองนะครับก็ใครที่อยู่ในรุ่นนี้จะได้ดู Slam Dunk ขึ้นมาหมดเลยนะฮะถ้าใครที่ดูในช่อง 9 เนี่ยเรื่องย่อมันตลกมากครับอันนี้ผมอ้างอิงจาก LINE TV นะฮะเพราะว่าตอนนี้อ่ะอย่างที่บอกทุกคนนะครับใครที่อยากดูก็ไปดูกันที่ LINE TV ได้นะครับพากย์ไทยทั้งหมดเลยนะครับ51 ตอนนั่นเองเรื่องย่อมีอยู่ว่าซากุระงิฮานามิจินะฮะคือตัวละครพระเอกนั่นเองนะครับนักเรียนนักเลงครับที่ถูกผู้หญิงที่ตัวเองจีบเนี่ยหักอกมาแล้ว50 คนครับทุกคน 50 คนด้วยนะต้อง50 คนด้วยนะไปหาข้อมูลจากที่อื่นมาก็เขียนว่า50 คนทั้งหมดนะครับผมและเมื่อได้เข้าโรงเรียนมัธยมนะฮะม.ปลายที่มีชื่อว่าโชโฮคุนั่นเองนะครับก็ได้พบกับตัวละครนางเอกนั่นเองนะฮะที่มีชื่อว่าอาคางิฮารุโกะนั่นเองครับแล้วก็ได้ตกหลุมรักในทันทีนะครับก็ต้องบอกว่าตัวละครซากุระงิเนี่ยจะเป็นแบบนักเลงผมสีแดงมาเลยทรงผมยังเป็นแบบเป็นนักเลงแบบการ์ตูนนักเลงสมัยก่อนอะที่แบบรวบมาข้างหน้าอะไรเงี้ยที่เป็นแบบก้อนๆอะนะฮะเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยตัวละครเขาจะเป็นนักเลงต่อยตีเก่งแต่ว่าเรื่องสาวเนี่ยจะแบบนั่นแหละโดนอกหักมา50คนทุกคนคิดดูนะฮะเอาเป็นว่าเขาจีบหญิงไม่เป็นนั่นแหละประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็ตกหลุมรักในทันทีนะครับแล้วก็เพื่อต้องการที่จะชนะใจนางเอกเนี่ย เขาก็เลยยอมสมัครเข้าชมรมบาสเกตบอลนะครับเพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นคนชวนเข้าชมรมนะฮะแล้วเขาก็เริ่มหัดเล่นบาสเกตบอลนะครับโดยที่เล่นไม่เป็นเลยนะทุกคนเล่นไม่เป็นเลยแม้แต่เดาะบอลยังเดาะไม่เป็นเลยทุกคน
สแลมดัง เราจะต้องทำให้ได้ พลาดเลย
นะครับแต่เนื้อเรื่องเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าการดูซ้ำครั้งที่2เนี่ยโอ้โหก็เป็น10ปีแล้วแล้วก็ตัวละครสำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับในเมื่อจะมีพระเอกก็จะมีพระรองไม่ได้นะครับก็จะเหมือนนารูโตะที่มีซาสึเกะนะฮะเหมือนเลยนะครับเหมือนนารูโตะที่มีซาสึเกะนารูโตะก็จะโอ้โหไม่ได้ใจสาวนะครับตัวละครนี้มีชื่อว่ารุคาวะคาเอเดะนั่นเองครับโอ้โห นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่แบบอย่างที่ผมบอกมันเหมือนนารูโตะก็จะมีซาสึเกะที่จะหล่อสาวกรี๊ดนะครับแล้วตัวนางเอกเนี่ยก็คือซากุระที่ชอบซาสึเกะนะครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะฮะเรื่องนี้ก็คือว่านางเอกเนี่ยจะกรี๊ดมากกับรุคาวะนะครับเพราะรุคาวะเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นเหมือนแบบนักบาสอัจฉริยะเลยนะทุกคนเล่นเก่งมากนะครับกับพระเอกที่เล่นไม่เป็นเลยนะครับมันก็เลยทำให้2ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่เป็นคู่กัดกันนะครับเหมือนในหลายๆเรื่องที่เป็นการ์ตูนสายโชเนนนะครับตัวละครพระเอกนะครับแม้จะเล่นบาสไม่เป็นเลยจนลาออกจากชมรมไปนะครับแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะคือง่ายๆว่าเขาสอนเราอะในเรื่องของความพยายามนะครับนักบาสทีมชาติของประเทศไทยอะก็มีไอดอลมาจากเรื่อง Slam Dunk เยอะมากๆนะครับทุกคนเพราะมัน fever มากสมัยนั้นนะทุกคนแม่งอยู่โรงเรียนต้องเล่นบาสอะทุกคนมันขนาดนั้นเลยนะถ้ายุคก่อน Slam Dunk เงี้ยก็จะเป็นซึบาสะใช่ป่ะยุคนั้นก็จะบ้าเตะบอลกันนะครับพอ Slam Dunk มาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แบบโอ้โหผมอยู่ประถมเล่นบาสกันเป็นบ้าเป็นหลังอยากได้ลูกบาสอยากชูตบาสเชื่อเลยว่าทุกคนที่ดู Slam Dunk อ่ะแม่งแบบมัน peak จริงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการดำเนินเรื่องต่างๆนะครับในตัวละครของพระเอกเนี่ยที่เล่นบาสไม่เป็นเลยแล้วก็เป็นนักเลงมาก่อนแล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นนักเลงอะไรเงี้ยระหว่างว่าเราจะไปต่อดีในสิ่งที่เราไม่มีพรสวรรค์เลยเราทำได้ไม่ดีเลยนะฮะหรือว่าเราจะทิ้งมันไปอะไรเป็นในเรื่องของการฝึกฝนและความพยายามนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่มีจิตใจต่อสู้กับอุปสรรคที่ตัวเองต้องพบเจออะไรเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายเพื่อของซากุระงิก็คือทำให้นางเอกหลงรักนั่นเองนะครับทุกคนนี่คือเป้าหมายหลักของเขาเขาก็เลยต้องการที่จะแบบพัฒนาตัวเองให้ได้ให้เล่นบาสให้ได้นะครับก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนา แล้วก็จนแต่ก็ไม่ได้แบบเก่งนะมันจะแตกต่างจากเรื่องคุโรโกะนะครับทุกคนคุโรโกะเนี่ยมันยังเล่นบาสเป็นอ่ะคุโรโกะมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงชูตได้หรืออะไรได้ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าคุโรโกะเนี่ยมันจะยังเล่นบาสได้อ่ะยังเป็นตัวที่แบบพาสบอลไปหาคนไปหาเพื่อนในทีมอะไรอย่างนี้แต่ซากุระงิคือไม่เป็นเลยศูนย์เลยทุกคนคือแบบ ศูนย์เลยอ่ะทำอะไรไม่เป็นเลยแม้แต่เดาะบอลยังเดาะไม่เป็นอ่ะทุกคนต้องไปดูโคตรฮาจนสามารถเป็นตัวจริงของทีมโชโฮคุได้ทุกคนคิดดูการ์ตูนเนี่ยมีออกมาแค่1ภาคเท่านั้นนะครับทั้งหมด51ตอนนะฮะแล้วก็หายไปเลยทุกคนแบบ มันค้างคาใจมากอ่ะคือผมเข้าใจว่าจุดประสงค์ในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้แบบไม่ได้ทำออกมาเพื่อถ่ายทอดว่าตัวละครเนี่ยมันไปถึงในระดับสูงสุดที่ตั้งเป้าหมายไว้แต่เหมือนว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองของตัวซากุระงิตัวพระเอกนั่นเองที่จากคนเล่นบาสไม่เป็นเลยศูนย์นะฮะพัฒนามาได้อย่างรวดเร็วจนสามารถเป็นตัวจริงของทีมโชโฮคุได้แต่ว่าไม่ได้เก่งในระดับคือมันก็เก่งในแบบของมันเองนะครับเป็นเรื่องที่สอนคนหลายๆด้านมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความพยายามในเรื่องของการต่อสู้กับจิตใจตัวเองนะครับผ่านอุปสรรคต่างๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการทำสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ให้ดีที่สุดนะฮะก็จะมีตัวละครที่เป็นแบบลูคาว่าเงี้ยลูคาว่ามันก็จะเป็นตัวละครที่แบบเล่นเก่งนะครับแล้วก็ชูต3แต้มได้นะฮะแต่ซากุระงิเนี่ยแม่งทำอะไรไม่ได้เลยเลี้ยงก็พอได้นะครับชูตไม่ได้เลยแต่สิ่งที่ซากุระงิสามารถทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือการ rebound นั่นเองครับทุกคนเฮ้ยนี่คือจุดสำคัญนะฮะถ้าใครเล่นบาสจะรู้ดีว่าการ rebound นั้นสำคัญมากๆนะครับแล้วก็การเป็นตัว defense ที่จะแบบว่าป้องกันแป้นของตัวเองเนี่ยซากุระงิสามารถทำได้ดีในด้านนี้นะครับตอนแรกเขาก็พยายามจะเป็นในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นอะจนเขารู้ว่าแบบสิ่งที่เขาเป็นและสามารถทำได้ดีที่สุดจริงๆแล้วคืออะไรนะครับก็นะฮะก็คือเหมือนแบบว่าเป็นเป้าหมายของเรื่องนะครับต้องบอกว่ามีการแข่งหลายแมตช์มากทุกคน51ตอนอ่ะอยากให้ทุกคนแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูเลยนะมันมากแล้วก็แบบโอ้ทุกคนจะขนลุกเลยว่าเฮ้ยนี่แม่งคือการ์ตูนบาสที่แบบหลายคนอาจจะรู้จักคุโรโกะที่มันจะดูเทพๆนะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นมันจะ real ๆเหมือนในชีวิตจริงนะครับทุกคนมันจะแบบมันมากอ่ะทุกคนบอกไม่ถูกนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนไปดูตอนนี้ การ์ตูนคลับก็มีฉายทาง LINE TV ภาคไทยด้วยนะครับแล้วก็คนที่ภาคเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูตรงนี้ด้วยเพราะว่าตัวละครของซากุระงิฮานามิจิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบตลกตลกกวนตีนกวนตีนอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคนภาคนะครับที่เข้าที่สุดนะฮะก็ในภาคสมัยก่อนก็คือน้าต่อยนะครับแล้วก็จะมีอาไกที่ได้ภาคนะฮะแล้วก็ภาคปัจจุบันนะครับที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือพี่จูนอิทธิพลหรือพี่จูนลูฟี่นั่นเองครับที่ภาคเป็นตัวละครซากุระงิครับผมโอ้โหแล้วก็ทีมภาคเนี่ยก็จะเป็นทีมเดียวกับวันพีซนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนับเปียกแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวละครเนี่ยใครเป็นคนพากย์บ้างเท่าที่ไปเปิดฟังมาคร่าวๆนะครับแล้วก็ตัวพระเอกที่แบบพระเอกนะครับรู้เขาว่าให้ทุกคนถ่ายว่าคือใคร ทุกคนคงทายถูกแล้วแหละก็คือพี่หนึ่งนั่นเองนะฮะทุกคนก็เขาจะพากคู่กันอย่างเงี้ยเป็นคู่หูกันมาตั้งนานแล้วนะครับก็เฮ้ยแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนั้นได้ไปดูกันนะครับว่าตอนนี้พี่หนึ่งเขาสัมภาษณ์การสัมภาษณ์น้อยมากนะครับในช่วงระหว่างระยะเวลาการพากย์เนี่ยแต่ว่าคลิปทางช่อง Easy June นะครับพี่จูนได้ไปเจาะลึกสัมภาษณ์พี่หนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วครับและเหมือนตัวละคร2ตัวคุยกันอะเหมือนตัวละครพระเอก2ตัวคุยกันอะไปดู Slam Dunk กันด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามชมภาค The Movie ในปี 2022 ก็ต้องบอกว่านี่คือกระแสโลกเลยนะทุกคน Slam Dunk อะมันไม่ใช่แค่แบบกระแสในประเทศไทยหรือกระแสในประเทศญี่ปุ่นมันคือกระแสโลกเลยนะเพราะสมัยนั้นการ์ตูนบาสที่ดังที่สุดในโลกก็คือ Slam Dunk นั่นเองครับถ้าชื่นชอบรายการโมเมะนะฮะเอาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอนิเมะมาโม้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผมในครั้งหน้าครับเดี๋ยวจะมาโมเมะเรื่องอะไรอีกก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย